Happy birthday to you Happy birthday to you เอ๊ะทำไมมาเริ่มที่ Happy birthday to you นะคะ ทั้งที่วิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอนะคะ แกะกล่อง Beauty Hunter Beauty Box กล่องนี้นะคะ เป็นกล่องแรกของ Beauty Hunter ที่พิมเคยได้รับมาเลยนะคะ แล้วก็ว่าบังเอิญว่ามันเป็นกล่องที่ Happy Birthday ของเขาด้วยนะคะ คือเขาครบรอบ 1 ปีในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดือนนี้เนี่ยโปรโมชั่นสุดยอดนะคะ เลยต้องรีบออกวิดีโอก่อนที่จะถึงเดือนกรกฎาคมเพราะว่ากล่องนี้นะคะ ความพิเศษของเดือนกรกฎาคมคือมันจะเป็น celebration box นะคะ มาในธีมสวยและรวยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทราบรายละเอียดอะไรต่อมีอะไรนะคะ ติดตามชมได้ในวิดีโอนี้มาดูหน้าตาของกล่องก่อนเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
เป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องกระดาษบางๆธรรมดาเนี่ยนะคะเพราะเขาระบุชัดเจนนะคะเพราะเรารักสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ต้องใช้วัสดุมากมายนะคะ ถ้าคุณจะใช้ต่อก็ใช้ได้ ถ้าคุณอยากจะทิ้งไปคุณก็ไม่รู้สึกผิดมากนักนะคะ ทีนี้คอนเซ็ปต์ของเจ้ากล่อง Beauty Hunter เนี่ยนะคะ ที่ครบ 1 ปีแล้วเนี่ยนะคะ คือเขาบอกว่ามันเสมือนคุณผู้ชายที่ตามหาคุณผู้หญิง เราก็ต้องเดินตามหาต่อไปแล้วเช่นกันเช่นทันใดฉันนั้นนะคะ คุณผู้หญิงก็ตามหาผู้ชายและตามหาเครื่องสำอางด้วยนะคะ ความง่ายกว่าในการตามหาเครื่องสำอางคือคุณสามารถหาซื้อมาใช้ได้เลยนะคะ Beauty Hunter ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ช่วยหาเครื่องสำอางของใช้แปลกๆนะคะให้คุณสาวๆได้มาลองใช้กันนะคะ ทีนี้เขาครบ 1 ปีแล้ว ความพิเศษก็คือปกติแล้วเนี่ยหนึ่งในแต่ละเดือนนะคะ แต่ละกล่องเขาเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ในกล่องประมาณ 5-6 ชิ้นด้วยกันนะคะ แต่ว่ากล่องนี้เนี่ยพิมพ์ต้องรีบทำวิดีโอเลย ปล่อยก่อนเดือนกรกฎาคม เพราะเขาจะฉลองกันเนี่ยนะคะ ตอนในเดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนกรกฎาคมแทนที่คุณจะได้ของทั้งหมดแค่ 5 หรือ 6 ชิ้น คุณจะได้เป็น 8 ชิ้นแทนถ้าเกิดคุณสมัคร 1 เดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณสมัคร 3 เดือนเนี่ย คุณจะได้ของทั้งหมด 16 ชิ้น แต่ถ้าเกิดคุณสมัคร 6 เดือนขึ้นไปนะคะ คุณจะได้เจ้านี่แถมมาด้วยค่ะอีก 1 ขวดนะคะ คือ Blackmore นะคะ Marine Q10 ตัวนี้นะคะ ซึ่งคุณดูราคาซะก่อนนะคะ ติดกันมาให้เห็นชัดๆเลยนะคะ คุณสมัคร 6 เดือน ถึง 12 เดือนเนี่ยนะคะ คุณจะได้เจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ มูลค่า 1,300 230 บาท เข้าไปแล้วนะคะ 30 เม็ดกินได้เป็นเดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้แล้วก็ลองดูนะคะ ราคาของเขาเนี่ยพอพิมพ์เห็นแล้วพิมก็เอ้ย ราคาก็ไม่แรงมากนะคะ เดือนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณสมัครเดือนหนึ่งเปล่าๆแล้วล้นเฉยๆเนี่ย395 บาท 3 เดือน 1,100 บาท 6 เดือน 1,990 บาท 12 เดือน 3,600 บาท ก็เรียกว่าถ้าคุณสมัคร 12 เดือนเนี่ยนะคะ ก็จะไปตกอยู่ที่กล่องละประมาณ 300 บาทนะคะ มาดูข้างในกันดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเมาส์มอยนะคะ ให้ทราบถึงรายละเอียดกันนะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าของที่พิมพ์ได้มาในกล่องเนี่ยเป็นกล่องเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะ ส่งมาให้พิมพ์เพราะนั้นพิมพ์มาประชาสัมพันธ์คุณทราบ ดังนั้นของที่คุณได้ในกล่องนี้อาจจะไม่เหมือนกับที่พิมพ์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาจะพยายามคัดให้มันตรงกับ beauty profile ที่คุณใส่ลงไปตอนที่คุณสมัครไว้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็หวังว่าคุณจะได้ของที่ถูกใจที่สุดที่จะเป็นไปได้นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าของ standard ที่พิมพ์ได้รับที่ไม่ใช่ตัว gift เนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะโอ้โหมาแน่นขนาดเลยนะคะ มาดูยี่ห้อแรกก่อนเลยกันเพราะเชื่อว่ายี่ห้อนี้ทุกๆคนต้องรู้จักแน่นอนนะคะบอบอ มาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ธรรมดา เปิดมาบึ้งมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะคะในก่อนนี้แล้วที่สำคัญตรงฝาตรงนี้นี่ยังอุตส่าห์มีเป็นคูปองลดราคาส่วนลดให้อีกนะคะโหดีมากๆเลย เผื่อเรียกว่าพอใช้ test เสร็จเอ้ยโอเคชอบนะคะ ก็ไปลองดูนะคะ อันแรกตัวนี้นะคะ ขอบอกว่า อ่านไม่ออกนะคะ เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นกันไปหมดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะค่อยๆให้ดูทีละอัน อันนี้ก็ให้มาปริมาณไม่น้อยนะคะ 20 ml ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวล้างเครื่องสำอางที่พิมมีเป็นขวดปั๊มอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Biore Perfect Mild Cleansing Liquid นะคะ อันที่ 2 จะเป็น Pure Oil Clear นะคะ ตัวนี้พิมเคยทำรีวิวอย่างเจ้มจนเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งมันจะมีเม็ด bead เล็กๆด้วยนะคะ นี่ขนาด 20 กรัมเหมือนกัน ส่วนอีก 2 อันนี้นะคะ จะเป็นตัวกันแดดทั้งคู่ค่ะ อันนึงจะเป็น SPF 50 ตัวนี้เป็น SPF 30 นะคะ ตัวนี้เป็น Aqua Rich ทั้งคู่นะคะ ปึ้ง นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเรียกว่ากล่องนี้เนี่ยก็คือนับไปเลยนะคะ ว่าคุณได้ 4 ชิ้นเข้าไปแล้วนะคะ ขนาดก็อย่างที่บอกไม่ใช่ธรรมดานะคะ แล้วเวลาได้มันนี่แหมมันเข้าสีเข้าชุดน่ารักกุ๊กกิ๊กมากเลยนะคะ ผ่านไปกับสีตัวแรกนะคะ แล้วทีนี้ อ่ะนี่อันที่ 2 โอ้ ของใหม่มากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งออก แต่ที่สำคัญดิฉันไม่ได้ถูกเชิญไปงานนะคะ เป็นน้ำหอมใหม่นะคะ ของชมพู่อารยานะคะ Material Doll นะคะ เมื่อกี้แอบเปิดดมละ กลิ่นออกแนวหวานหวานหวานทู่ๆนะคะ เพราะนั้นใครชอบกลิ่นหวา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 นอ่ะ ไม่ใช่หวานเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้อาจจะถูกใจคุณก็ได้นะคะ ชิ้นถัดมาบอกว่าชิ้นนี้โดนใจพิมมากเลยนะคะ ตัวนี้คือ Smooth E นะคะ Skin Therapy นะคะ ตัวนี้เป็น Body Lotion ที่มันเก๋คือคุณไม่ดูจากข้างหน้าอย่างเดียว คุณต้องดูด้านข้าง คือแบบ <laughs> ขวดมันน่ารักไหมนั่นอะคือมันเหมาะที่จะสอดแทรกตัวเข้าไป หลังจากที่คุณใช้เสร็จคุณสามารถไปค้ำใต้ประตูได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ได้หลายทางนะคะ ดีมากๆ อันนี้ขนาดบรรจุก็ไม่น้อยเช่นกันนี่ 40 ml นะคะ แล้วก็หุยของใหม่ๆเลยนะขอบอกอันนี้นะคะคือวิชี่นะคะ วิชี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น by White MED นะคะ เป็นตัว Spot Corrector นั่นเองค่ะ เป็น Deep Corrective Whitening Essence นะคะ และอันนี้ให้มา 5 ml คุณจะบอกว่าตัวนี้เนี่ย เพิ่งจะกำลังเปิดตัวในเมืองไทยเองนะคะ แต่ว่ามีมาในกล่อง Beauty Hunter แล้วทำไมมันเร็วขนาดนี้ล่ะ แล้วให้มาขนาด 5 ml แล้วราคาขายจริงเนี่ย 15 ml อยู่ที่ 1,050 บาทอ่ะ อันนี้ก็หลายบาทแล้วเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็มีมาอีกหนึ่งอันอันนี้นะคะ Naruko Oil Out Toner นะคะ Naruko Oil Out Toner อันนี้เนี่ยเป็น skin care จากไต้หวันนะคะของ Naruko นะคะ ก็ชอบชื่อมาก Oil Out กระเด็นออกไปจากหน้าซะเดี๋ยวนี้ใช้โทนเนอร์ตัวนี้เรียกว่าคุมมันอะไรประมาณนั้นนะคะนี่หนึ่งอัน แล้วก็มีตัวนี้ Blistex นะคะ พิมจะบอกว่าคุณพี่ชายและคุณสามีพิมชอบยี่ห้อนี้มากเลยนะคะ เป็นลิปกลอสนะคะ ลิปมันนั่นเอง ลิปมันนะคะ เป็นลิปมอยเจอร์ที่ดีก็คือว่าเขาเนี่ยค่ะมีติดสติกเกอร์นะคะ ป้องกันความสดใหม่ไว้ให้เราด้วยนะคะ เรียกว่าได้มาของชั้นใหม่แน่นอนไม่เคยมีใครเปิดดมมาก่อนนะคะ ไม่เคยมีใคร แอบถูนะคะ แล้วก็มีของยี่ห้อหนึ่งใครเคยดูวิดีโอป้าพิมพ์มั้งคะที่รีวิวของกองจูไว้นะคะ แต่ตอนนี้กองจูก็ทำผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Photo Finish Color Correcting Balance Foundation Primer นะคะ คือเป็น Foundation Primer แหละที่คุณลงก่อนที่จะลงเครื่องสำอางนะคะ ขนาดที่ให้มาก็เล็กน่ารักนะคะ เหมาะกับการพกไปเที่ยวต่างจังหวัดมากเลยติ๊งเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นหลอดแบบนี้ น่ารักดีนะคะ เรียกว่าของที่เขาให้มาในกล่องของ Beauty Hunter นี่ก็ ขนาดใช้ได้ขนาดได้ใจมากเลยค่ะไม่มีขนาดแบบเล็กๆ จุ๊บจิ๊บมากเกินไปไม่ได้แบบเป็นซองๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม Biore ขนาดใหญ่ยักษ์นี่นะคะที่แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะที่ได้มาที่เป็น item พื้นฐานที่จะได้มากับกล่องนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Blink Clinic นะคะ เป็นvoucher นะคะ ปรับหน้าเรียวนะคะ อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 23 นะคะ ได้นี้มาด้วย จาก 8,000 เหลือเพียง 5,000 บาทนะคะ คุณสามารถที่จะไปทดลองใช้บริการได้นะคะ แต่สำหรับคุณที่สมัคร ตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปนะคะ คุณจะได้ gift มาอีก 8 ชิ้นด้วยกันนะคะ เรามาลองดูบ้างนะคะว่า gift ที่ได้มาเนี่ยคืออะไรนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ เพิ่มจะบอกว่าเพิ่มเทถุง gift ออกมานะคะ จะเป็นมาในถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเขียนตรงนี้เป็น gift 1 ปีนะคะ อะไรประมาณนี้ ได้มาเยอะมากเลยตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ปึ้ง เห็นลายแบบนี้ Burberry นะคะ พิมเองเคยมีโอกาสใช้ เจ้ารองพื้นซองๆแบบนี้เนี่ยนี่แหละนะคะ ของ Burberry จากร้านพี่ตุ๊กแล้วพิมจะบอกว่ามันดีมากมันดีมากนะคะ แล้วสีที่ได้มาตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นเบอร์ 04 ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผิวประมาณพิมเนี่ย คุณก็ใช้ได้แต่คุณรู้สึกว่ามันเข้มไปนิดนึงนะคะ ลงบางนิดนึง แล้วก็หรือจะผสมกับ foundation ตัวอื่นก็ได้นะคะ แต่พิมจะบอกว่าเนื้อมันดีมาก มันเกลี่ยแล้วมันมีความสุขมาก ผิว happy มากๆเลยสุดยอดนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้มา1ซอง ขนาดบรรจุ 1 ml ใช้ไปได้นานแสนนานนะคะ ใช้วิธีใช้เข็มเจาะที่ใช้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะอุ้ย CC Evenness นะคะ Color Correction Smoothing Base นะคะ อันนี้จะเป็นตัว Smoothing Base ของ Biotherm นะคะ เป็นเข้าใจว่าเป็นน่าจะเป็นสีออกม่วงๆแบบนี้นะคะ ขนาดบรรจุก็ไม่น้อยเล็กน้อยเลยนะคะ 5 ml ด้วยกันนะคะ ไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มี Laneige ตัวนี้พิมยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Perfect Renew Essence EX นะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะคะ Laneige โด่งดังอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่า Laneige คือยี่ห้อไหนอะไรมาจากไหนนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ แบรนด์ skin care น่ารักน่ารักจากเกาหลีนะคะ แล้วก็อุ้ยอันนี้เหมือนรู้ใจเลยนะคะ เพราะพิมเนี่ยเพิ่งไปเดินหากระดาษซับมัน เข้าใจว่าเป็นกระดาษซับมันนะ กระดาษซับมันนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักสุดๆดิฉันคนหนึ่งแหละที่ชอบแมวแล้วก็ชอบคิตตี้นะคะ นี่ก็เป็นกระดาษซับมันคิตตี้อุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักนะคะ ขออนุญาตเปิดเลยได้ไหมคะ ไหนๆก็ชอบขนาดนี้แล้วนะคะ อุ้ยน่ารักเข้าไปอีกกระดาษเป็นลายคิตตี้ ถ้าคุณอยากได้อะไรประมาณนี้แล้วมันตรงโปรไฟล์คุณนะ ซื้อด่วนอีก 3 เดือนนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะเป็นตัว Rich Bedtime Therapy นะคะ จากยี่ห้อ Kimis นะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อ Kimis เห็นไหม คิมมิสนะคะ แล้วขวดที่ได้มาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สีทองสวยงามนะคะ Rich Bedtime Therapy อีก 2 สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ อันแรกจะเป็นตัวโคลนพอกหน้าของ Nature H&M นะคะ ให้มาในซอง 2 ซองด้วยกันนะคะ น่ารักมาก อันนี้ Made in Korea เลยนะคะ พิมเป็นคนที่ชอบซองแบบนี้มากเลย พิมว่าซองแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการใส่ของแล้วมันดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ชอบมากๆ มาถึงยี่ห้อสุดท้าย แต่หรูหราที่สุดนะคะ ซาวาซูนะคะ พิมจะบอกว่าเซตนี้เนี่ยพิมกำลังใช้อยู่นะบัตรนาวนะคะ ทั้งเซตเลยนะคะ แล้วที่เขาให้มาเนี่ยก็ให้มา 3 อย่างด้วยกันนะคะ คือตัว cleansing foam ตัว eye แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะ ให้มา 3 ซองเลย สุดยอด สุดยอดมากๆนะคะ love สุดๆนะคะ นี่แหละค่ะ เข้ากับธีมฉันสวยและรวยมากเลยค่ะ คือแต่ละเดือนเนี่ยของ Beauty Hunter เนี่ยเขาก็จะมีธีมของเขาเองนะคะ ซึ่งเขาจะแบบอาจจะโพสต์ไว้ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็สามารถจะเข้าไปเช็คได้ว่า เอ๊ะ เดือนหน้าของฉันจะได้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วธีมไหนนะคะ ทีนี้อาจจะมีคำถามว่า เฮ้ย แล้วฉันสมัครอยู่แล้ว เป็นสมาชิกอยู่แล้ว เพิ่งจะสมัคร 3 เดือนไปเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วถ้าเกิดเดือนนี้อยากจะได้ 8 ชิ้น หรืออยากได้ 16 ชิ้นทำยังไงนะคะ ทางแบรนด์แจ้งมาว่าคุณสามารถที่จะซื้อเพิ่มคือซื้อ member ต่อไปนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติคุณซื้อเพิ่มอีก 3 เดือนต่อไปเงี้ย เดือนนี้คุณเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้คุณก็จะได้ของจาก 8 ชิ้นเป็น 16 ชิ้น ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเพิ่มเป็น 6 เดือนหรือ 12 เดือนเนี่ย คุณก็จะได้เดือนกรกฎานี้จาก 8 ชิ้นเป็น 16 ชิ้น บวกกับเจ้า Blackmore อีก 1 ขวดด้วยนะคะอู้ได้กันเยอะมากๆเลย ขอแอบดูรายละเอียดนิดนึงนะคะว่าพิมพ์พูดจาอะไรตกหล่นไปตรงไหนหรือเปล่านะคะ แต่อย่างที่บอกแหละ ของต่างๆเนี่ยนะคะ ในตลาดเนี่ยมันก็มีมากมาย beauty item เลยมากมายนะคะ อาจจะมีบ้างที่แบบบาง item เคยได้แล้วเดือนก่อนนู่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นชิ้นที่บังเอิญว่าเราโดนใจนะคะ มันมาซ้ำใหม่อีกรอบเราก็ยินดีถูกไหมนะคะ เพราะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลใจค่ะ เชื่อว่าของที่คุณได้รับไปนะคะ ถูกใจโดนใจแน่นอนนะคะ เพราะว่ามากับ Beauty Profile คุณนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ กับ Beauty Hunter กล่องเดือนนี้ของพิมพ์นะคะ โอ้ของล้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะปิดไม่ลงแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ก็ลืมบอกไปว่าของมีจำกัดนะคะ กล่องมีจำนวนจำกัดรีบสมัครด่วนนะคะ ก่อนที่มันจะหมดค่ะ